รีวิวการมาทำ Workshop กางเกงยีนที่จะมีตัวเดียวในโลก และแค่1ชั่วโมงเสร็จได้ยีนตัวใหม่กลับบ้านไปเลยจ้า
แอมพาหาทำครั้งนี้เลยอยู่กันที่ Betty Smith Ginza เข้ามาในร้านแล้วเขาจะให้เราเลือกกางเกงก่อน ไม่ได้มีแค่กางเกงยีนนะ จะเป็นแจ็คเก็ตยีน เป็นกระโปรงยีนก็ได้
ซึ่ง Betty Smith เขาเป็นแบรนด์กางเกงยีนเก่าแก่ของญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน
ที่เขาขึ้นชื่อเรื่องของกางเกงยีนแบบ raw denim หรือกางเกงยีนดิบที่เวลาเรายิ่งซักยิ่งใส่สีมันจะ fade สวยขึ้นเรื่อยๆความเลิศคือกางเกงอะทรงเราเลือกได้
แล้ว
แล้วไม่พอเราสามารถตัดความยาวได้แล้วหลังจากนั้นนะเขาจะมาให้เราเลือกของตกแต่งซึ่งมันน่ารักมากมีหมุด
ได้ แล้ว เขา
patch ต่างๆวินเทจวินใจแล้วหลังจากนั้นเขาจะเอาตัว
แล้ว เขา
patch ต่างๆไปทำการเย็บให้เลย
ไป และขั้นตอนฝังกระดุมนี่แหละโหดสุดทุกคน
เป็นการที่เราต้องใช้แรงฝีเท้า เสร็จออกมาเราก็จะได้กางเกงยีนแบบที่เหมาะกับเรามากที่สุดแบบนี้ค่ะทุกคนสาขานี้อยู่ติดกับรถไฟฟ้ากินซ่า
สาขา
station เลย เขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะ แต่ต้องจองไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นทริปหน้า
อยากพาใครไปทำกิจกรรมนี้ด้วยกันแท็กเขาให้มาเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้
และ
เดี๋ยวคลิปหน้าแอมจะพาไปหาทำที่ไหนอีกจะได้ไม่พลาดกันค่ะ